BYD ค่ายรถยนต์จากประเทศจีน กับเทคโนโลยีที่จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมรถยนต์ EV BYD ได้นำเสนอคอนเซปต์คาร์ BYD Ocean X Concept โดยใช้พื้นฐาน BYD e-platform 3.0 เปิดตัวรถยนต์ซีดานที่มีประสิทธิภาพสูง และการขับขี่ที่ชาญฉลาด e-platform 3.0 เป็นเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานไฟฟ้าที่สูงกว่าแพลตฟอร์มที่มีอยู่เดิม โดยที่รถยนต์รุ่นใหม่บนแพลตฟอร์มนี้จะได้รับการติดตั้งระบบส่งกำลังแบบ 8 ใน 1 เดียว ที่มีประสิทธิภาพสูงเป็นพิเศษถึง 89% ด้วยอายุการใช้งาน battery สูงสุดถึง 1,000 กิโลเมตรต่อการชาร์จ และยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จแบบขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 800 โวลต์ ที่สามารถชาร์จ 5 นาที วิ่งได้ไกลถึง 150 กิโลเมตร และมีอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 ภายใน 2.9 วินาที e-platform 3.0 มีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพของรถยนต์ในด้านความปลอดภัย และเพิ่มระยะการขับขี่ในช่วงอุณหภูมิต่ำ และมีระบบขับขี่อัจฉริยะ เป็นแพลตฟอร์มที่รองรับรถยนต์ที่มีขนาดที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ โดยรถยนต์ที่ใช้ e-platform นะครับ นอกจาก Ocean X Concept แล้วยังมีก่อนหน้านี้นั่นก็คือ BYD Dolphin ถือว่าเป็นเทคโนโลยีรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มีความก้าวหน้าอย่างมากเลยนะครับ สำหรับ BYD นะครับ เป็นเพียงไม่กี่ค่ายรถยนต์ที่ไม่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตเซมิคอนดักเตอร์ที่ทำให้ค่ายรถยนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Volkswagen Toyota ต้องลดการผลิต เพราะ BYD เป็นผู้ผลิตรถยนต์ที่สามารถผลิตชิปเป็นของตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาซัพพลายเออร์รายอื่นๆ ถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมาก และ BYD ยังได้ผลิต blad battery ซึ่งเป็นโซลูชัน CTP หรือ Cell to Pack ที่จะเปลี่ยนชุด battery ให้เป็นส่วนประกอบของโครงสร้างรถยนต์ทำให้มีราคาที่ต่ำกว่ารถยนต์ไฟฟ้าโดยทั่วไป ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจอย่างมากเลยนะครับ อีกไม่นานรถยนต์พลังงานไฟฟ้าน่าจะมีราคาที่ถูกลง มีระยะการวิ่งด้วยไฟฟ้าที่ยาวไกลมากขึ้น และสามารถชาร์จในเวลาที่รวดเร็ว ใกล้เคียงกับรถยนต์สันดาปภายใน แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ